I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาที่แอป PicsArt นะครับ วันนี้จะมาอธิบายนะครับ ขยายความนะครับคำสั่งตัดออกนะครับ ซึ่งมันจะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปกรรไกรนะครับ คือตัวนี้นะครับที่ผมชี้อยู่เห็นไหมครับ เพื่อนๆเวลาเปิดรูปมานะครับ แล้วก็ดูแถบด้านล่างนะครับ เราหาคำว่าตัดออกนะครับ ตัดออกนะครับ มันเป็นคำสั่งเกี่ยวกับการไดคัตนั่นแหละครับ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะตัด นางแบบของผมนะครับเปลี่ยน background ให้นางแบบนี้นะครับ เราต้องใช้คำสั่งตัดออกนะครับ แต่ว่าพอกดเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันมีหลายอย่างจังเลยนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ไล่ตั้งแต่ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้ก็ back นะครับ อันนี้ก็ next นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เหมือนเป็นเซตเอ่อเขาเรียกว่า tutorial ครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ เขามีสอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสลับด้านนะครับอ่ะเปิดตา เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวขอ back กลับไปก่อนนะ อันนี้มัน กดไปโดนตัวอื่นนะครับ เรามาดูกันที่ด้านล่างนะครับ ที่ด้านล่างนะครับ ตอนแรกนะครับ มันจะถูกเลือกมาที่คำสั่งเลือกอันนี้นะครับอ่าเลือกเดี๋ยว ดูคำสั่งอันนี้ก่อนครับ เลือกมันก็จะมีโหมดย่อยนะครับ อันนี้คือโหมดย่อยนะ เห็นไหม บุคคลนะครับ ก็คือไอ้พวกนี้ก็คือคำสั่งตัดแบบอัตโนมัตินะครับ อัตโนมัติก็คือกดปุ๊บเลือกปั๊บ กดปุ๊บเลือกปั๊บประมาณนี้นะครับอ่ะอย่างอันนี้บุคคลครับ พอกดเข้าไปนะเดี๋ยวกดให้ดูเลยแล้วกันกดบุคคลปุ๊บ ปุ๊บ มันก็จะประมวลผลนะครับ บุคคลก็คือเนี่ย ทั้งคนเนี่ยรอบเนี่ยมันก็จะ selection นะครับ ระบายให้นะครับ แต่ว่า ถ้าระบายแล้วนะครับ กดที่ลูกกระตาข้างบนเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหม เราจะเห็นว่า เอ ไอ ระบายไม่หมดเห็นไหมครับ แขนขาดอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ไอ้ลูกกระตาเนี่ยช่วยมองนะครับ ถ้าเราเห็นแล้วว่ามันไม่เนียนนะครับ เราทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็สามารถนะครับระบายเพิ่มนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ โหมดบุคคลก่อนนะครับ ขอ back กลับก่อนนะ ปึ๊บอ่ะขอ back กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวสอนระบายทีหลังแล้วกันนะครับ อย่างอันต่อมาครับ อันต่อมาเลือกใบหน้าใช่ป่ะ กดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะเลือกแค่ใบหน้าครับ ใบหน้าก็จะถูกระบายเลือกแค่ใบหน้าครับ ถ้าลบอันอื่นอันอื่นหายนะครับ เหลือแค่หน้า อย่างเสื้อผ้าล่ะ เสื้อผ้า ปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้เลือกแค่เสื้อผ้านะครับ ท้องฟ้า อันนี้ไม่มีท้องฟ้าครับ มันก็ประมวลไม่เจออยู่แล้วครับ ต่อไปหัวครับ หัว เห็นไหมครับ มันก็จะ selection ระบายเฉพาะหน้ากับผมประมาณนี้ ต่อไปเส้นเส้นผมนะครับนี่ก็ไปแค่เส้นผมนะครับ แล้วก็ภาพพื้นหลัง เห็นไหมครับ มันก็จะถูกเลือกเฉพาะข้างหลังนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เราอยากได้เฉพาะตัวคนใช่ไหมครับ เราก็เลือกบุคคลนะครับปุ๊บ อ่ะแล้วส่วนที่มัน selection ไม่หมดทำไงนะครับ เราสามารถใช้ยางลบกับภูกันตรงนี้ครับ สองอันนี้นะครับ ช่วยระบายได้นะครับ เนี่ยพอกดภูกันหรือว่ากดยางลบก็ตามนะครับ มันก็จะมี setting ให้ ให้เราทำนะครับ อย่างเนี้ยมีขนาดกับความแข็งครับ เลือกหัวยางลบเลือกหัวภูกันได้นะครับอ่ะ ลองเลือกภูกันนะครับ อย่างเงี้ย ระบายเพิ่มโดยการใช้ภูกันนะครับ แต่ว่าเห็นปะ เราเลือกหัวใหญ่นะครับ มันก็จะมีขอบเยอะๆนะครับ เราต้องไปหด ลดขนาดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราระบายออกนอกเส้นก็กดลบนะครับ ยังลบแล้วก็ระบายกลับมาแบบนี้นะครับ เห็นปะ อ่า อย่างที่บอกครับ ใช้ไอ้ข้างบนครับ ที่เป็นลูกตามองเข้าไปครับ เห็นปะ อันไหนเนียนไม่เนียนแล้วก็เนี่ย ช่วยกันทำมาหากินครับ ถ้ายังลบก็หายไปหมดเลยนะครับ ถ้าฟูกันก็ระบายกลับมาประมาณนี้นะครับ อาจจะต้องเลือกขนาดเล็กลงแล้วก็ความฟุ้งด้วยนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหม เพื่อนๆต้อง ใช้ความสามารถนะครับ เฉพาะตัวนะครับ ในการทำบ่อยๆนะครับ อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไกด์นะครับ ไกด์ให้ดูนะครับ ไกด์ให้ดูแล้วก็ไกด์ให้ฟังนะครับเนี่ย ว่าเขามีหลักการยังไงนะครับ อันนี้ใช้เป็นแท็บเล็ตนะครับ เพราะอะไร เพราะจอมันใหญ่ดีครับ มันสอนง่ายนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ผู้ระบายเกินเห็นไหมอันนี้ระบายเกิน เลือกภูกันระบายกลับมาเนี่ย นะครับ เลือกภูกันระบายกลับมา อ่ะ แนวแนวนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่งงเนาะ โอเค หลังจากนั้นครับ เราก็กดถูกนะครับ เพื่อบันทึกนะครับ นะครับ บันทึกลงเป็นสติกเกอร์ครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ใช้งานยังไง อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะ หมดแล้วประมาณนี้ ขอกลับมาอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ไปที่ตัดออกอีกทีหนึ่งนะ มันก็จะมีไอตัวล่างอันนี้กับรูปร่างอันนี้ที่ผมยังไม่ได้บอกนะป่ะ มันก็คือคล้ายๆกันครับ อย่างรูปร่างเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็ระบายครับ แล้วก็ขีดเลย ขีดเองเลยให้มันเลือกเองอย่างเงี้ย ปุ๊บ เห็นไหมครับ เลือกให้แล้วครับ เห็นไหม เลือกให้แล้วนะครับ อันนี้เผลอๆจะเนียนกว่าเมื่อกี้นิดนึงด้วยนะ เห็นไหม เออ เนียนกว่าด้วยนะครับ เนี่ย อ่ะ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ รูปร่างนะครับ รูปร่างก็คือเหมือนเลือกเป็นสัดส่วนรูปร่างนะครับ อย่างสี่เหลี่ยมเนี่ย มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ เดี๋ยวจิ้ม เห็นไหม มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะครับ เนี่ย นะครับ ใช้กับกรณีที่ เอ่อ เราต้องการ selection ให้มันเป็นแบบรูปทรงนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เลือกอันนี้ก็ได้ครับ เป็น เป็น เป็นเหมือนระบายเอง วาดเอง อย่างเงี้ย เงี้ย เออ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ นะครับ เมื่อกี้เราเซฟแล้วเนาะ เซฟแล้วนะครับ เซฟแล้ว ทีนี้นะครับ เซฟเป็นสติกเกอร์ เก็บไว้เรียบร้อยครับ สติกเกอร์ เราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เราก็แค่สมมติเปิดรูปอื่นมา สมมติหารูปวิวมาใช่ปะ รูปวิวถ้าอยากเอาของเขาก็กดไปที่ ค้นหาก็ได้ครับ ค้นหาแล้วก็เลือก พิมพ์แบบแบ็กกง background เลยก็ว่าไปครับเนี่ยมันก็จะมี background มานะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เลือก น่ารักน่ารักสักอันอ่านี้แล้วกันนะครับ มาอย่างอ่ะมาแล้วนะครับ ทีนี้ ไอ้ที่เรา save มันจะอยู่ในสติกเกอร์ใช่ป่ะสติกเกอร์ก็จะอยู่ด้านล่างครับเนี่ยสเตอร์กิ๊กสติกเกอร์ครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะอยู่ใน คอลเลกชันครับคอลเลกชันเห็นไหมก็จะเป็นที่เรา save ไว้เห็นไหมครับ ส่วนตัวแล้วกดเข้าไป ปึ๊บ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกมา เห็นไหม มาแล้ว ได้แล้วเห็นปะ อ่าเห็นไหมได้แล้วได้แล้วไหมครับ อ่าเห็นไหม แจ๋วนะครับ ก็มันก็จะมีคำสั่งพวก ด้านล่างตรงนี้ให้เราเลือกอีกนะครับเนี่ย ใส่ขอบเนี่ยใส่ขอบปะ น่ารักจุงเบยไหมครับ ใส่ขอบใส่ขอบ นะครับ อ่ะ เทคมันเป็นวิธีประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะครับ PicsArt นะครับ มันก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ใครไม่เคยใช้ก็ยากครับ ใครเคยใช้ก็ ก็ง่ายแหละครับ อ่ะศึกษาไปนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆ ลองเล่นดูลองเล่นดูลองเล่นดูนะครับ ผมไกด์ให้ดูนะครับ ประมาณนี้ save ก็กดถูกนะครับ แล้วก็กด next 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 ไปแล้วก็บันทึกนะครับ ดูโฆษณามานิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้ครับ สอน PicsArt นะครับคำสั่งตัดออกนะครับ อ่าเดี๋ยวใครสงสัยผมส่งคลิปนี้ให้ดูจะได้ไม่งงเนาะโอเคครับ ทั้งมือถือทั้งแท็บเล็ตใช้วิธีเดียวกันหมดนะ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ อยากเข้ากลุ่มลิงก์ด้านล่างมีนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยครับ